สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะกับรายวิชาภาษาไทย ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำพ้องรูปกันนะคะเด็กๆ นักเรียนคะ นักเรียนสังเกตไหมคะคำไทยที่เราใช้กัน เราจะอ่านคำว่าปราณีตหรือประณีตคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะนักเรียนคำสองคำนี้คำไหนที่ใช้ถูกต้องนะคะ ค่ะคำว่าประณีตนะคะเป็นคำที่ถูกต้อง ประณีตหมายถึงละเอียดละออเรียบร้อยงดงามเช่นฝีมือประณีตทำอย่างประณีตปรุงอย่างสุดฝีมือด้วยของดีๆเช่นปรุงอาหารอันประณีตนั่นเองค่ะ นักเรียนคะนักเรียนลองสังเกตคำที่คุณครูนำมาฝากนะคะว่ามีอะไรเหมือนกันและมีอะไรที่แตกต่างกันนะคะ คำที่หนึ่ง คำว่าสะ คำที่สองคือคำว่าสระนะคะนักเรียน นักเรียนสังเกตไหมคะคำว่าสะกับคำว่าสระเขียนเหมือนกันนะคะแต่ เราอ่านต่างกันนะคะ เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะนักเรียนเมื่อนักเรียนได้เรียนแล้วนักเรียนจะสามารถบอกความหมายของคำพ้องรูปได้ อ่านและเขียนคำพ้องรูปได้และ 3. ตระหนักถึงการใช้คำพ้องรูปให้ถูกต้องนะคะ คำพ้องในภาษาไทยเราจะมีอยู่3อย่างนะคะนักเรียนก็คือ 1. คำพ้องรูป 2. คำพ้องเสียงและ 3. คำพ้องความหมายนะคะ เราไปดูความหมายของคำพ้องรูปนะคะนักเรียนก็คือคำที่เขียนเหมือนกันอ่านออกเสียงต่างกันและความหมายก็ต่างกันนะคะ การอ่านคำพ้องรูปให้ถูกต้อง ควรดูข้อความอื่นๆประกอบด้วยนะคะ คำพ้องรูปนั้นหมายถึงอะไรแล้วเราจึงอ่านให้ถูกต้องนะคะ เรามาดูตัวอย่างคำพ้องรูปกันนะคะที่เราเจอกันบ่อยๆนะคะคำแรกเราอ่านว่าเพลาส่วนคำที่สองเราอ่านว่าเพลานะคะ เห็นไหมคะนักเรียนคำที่หนึ่งอ่านว่าเพลาหมายถึงการคราวเวลา คำที่สองอ่านว่าเพลาหมายถึงเบาลง และสาม อ่านว่าเพลาเหมือนกันนะคะแต่หมายถึงแกนสำหรับสอดในดุมรถนั่นเองนะคะ บางทีคำอ่านอ่านเหมือนกันแต่ความหมายก็ไม่เหมือนกันนะคะนักเรียนต้องดูรูปประโยคด้วยนะคะว่าคำคำนั้นหมายถึงอะไรและอ่านว่าอะไรนะคะ ไปดูคำพ้องรูปคำที่สองที่คุณครูนำมาฝากนะคะคำแรกเราอ่านว่าปักเป้า ส่วนคำที่สองอ่านว่าปักกะเป้านะคะนักเรียน สังเกตไหมคะว่าคำทั้งสองคำเขียนเหมือนกันแต่การอ่านอ่านไม่เหมือนกันนะคะ เรามาดูนะคะปักเป้าคำแรกอ่านว่าปักเป้าหมายถึงชื่อว่าวชนิดหนึ่งนะคะ ส่วนปักเป้าคำที่สองเราอ่านว่าปักกระเป้าหมายถึงชื่อปลาชนิดหนึ่งนะคะเห็นไหมคะเขียนเหมือนกันแต่อ่านต่างกันและความหมายก็ต่างกันเช่นกันค่ะ นักเรียนคะวันนี้คุณครูมีของฝากมาให้นักเรียนนะคะให้นักเรียนมาช่วยกัน อ่านประโยคแล้วสังเกตคำพ้องรูป แล้วนำมาเขียนคำอ่านและความหมายนะคะเราไปดูข้อหนึ่งกันนะคะนักเรียนข้อหนึ่งประโยคก็คือว่าว ปักเป้าลอยอยู่บนท้องฟ้าส่วนปลาปักกะเป้าอยู่ในน้ำนะคะปักเป้าคำที่หนึ่งอ่านว่า ปักเป้านะคะความหมายก็คือ ชื่อว่าวนะคะมีหางคู่กับว่าวจุฬานั่นเองค่ะ ส่วนคำที่สองเราอ่านว่าปักกะเป้านะคะหมายถึงชื่อปลามีลักษณะตัวกลมนะคะ เห็นไหมคะ เขียนเหมือนกันแต่อ่านไม่เหมือนกันและความหมายก็ไม่เหมือนกันนะคะ เราไปดูตัวอย่างที่สองนะคะ ประโยคที่สองก็คือเดินทางเพลาค่ำใจชอกช้ำเพลารถหักนะคะ เรามาดูคำแรกนะคะคำแรกอ่านว่า เพลานะคะเพลาหมายถึงการคราวหรือเวลานั่นเองค่ะส่วนคำที่สองเราอ่านว่าเพลา หมายถึงแกนสำหรับสอดในดุมรถหรือดุมเกวียนนั่นเองค่ะ เป็นไงคะนักเรียน นักเรียนพอจะรู้ไหมคะ รู้แล้วใช่ไหมคะว่าคำที่เขียนเหมือนกัน เขาอ่านไม่เหมือนกันและความหมายต่างกัน คือเป็นคำพ้องรูปนะคะ เรามาสรุปบทเรียนกันนะคะนักเรียน บทเรียนในวันนี้ก็คือคำพ้องรูปคือคำที่เขียนเหมือนกัน แต่อ่านออกเสียงต่างกันและความหมายก็ต่างกันนะคะ แล้วทำไมเราต้องรู้จักคำพ้องรูปคะนักเรียน เพราะเราจะได้รู้ความหมายของคำและการอ่านที่ถูกต้องนะคะ อย่างที่คุณครูบอกว่า เขียนเหมือนกัน อ่านไม่เหมือนกัน และความหมายก็ไม่เหมือนกันนะคะ ค่ะเป็นไงคะ คลิปนี้เราเรียนเรื่องคำพ้องรูป คุณครูหวังว่านักเรียนคงได้รับความรู้จากคลิปนี้นะคะ วันนี้คุณครูขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ